หากเราย้อนเวลากลับไปสัก 100 กว่าปีที่แล้ว สยามไม่ได้หน้าตาเหมือนที่เห็นในหนังสือเรียนวันนี้ครับ สยามยุคนั้นคือจิ๊กซอว์ของความหลากหลายที่มาบรรจบกัน ทั้งเหนือเรามีล้านนาที่เต็มไปด้วยเจ้าเมืองและวัฒนธรรมอิสระ ภาคอีสานเรามีหัวเมืองลาวที่มีความเข้มแข็งในวิถีชีวิตและภูมิปัญญา ส่วนภาคใต้เราคือศูนย์กลางการค้าชายฝั่งที่มีทั้งมาลายู จีน และแขกปนกันอย่างลงตัว แต่คำถามคือ ทำไมความหลากหลายที่น่าอัศจรรย์เหล่านี้ ถึงถูกหลอมรวมให้เหลือเพียงเสียงเดียวจากส่วนกลาง วันนี้เราจะไปเจาะลึกสภาพสังคมยุคก่อนและหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ช่วงเวลาที่ประเทศไทยเกือบจะได้เป็นพหุอำนาจแบบเต็มตัว แต่กลับตกหลุมพรางเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า พร้อมจะออกเดินทางย้อนรอยอดีตไปกับผมหรือยังครับ
ยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 สังคมไทยอยู่ภายใต้สิ่งที่เรียกว่าการสร้างชาติครับ ภายใต้นโยบายของจอมพลป.พิบูลสงคราม เราถูกทำให้เป็นหนึ่งเดียวกันด้วยอำนาจเบ็ดเสร็จ ลองนึกภาพสังคมในแต่ละภาคตอนนั้นนะครับ ภาคเหนือเคยมีวิถีชีวิตแบบล้านนา มีเจ้านายฝ่ายเหนือ แต่ถูกแทนที่ด้วยข้าราชการจากกรุงเทพ ภาคอีสานถูกมองว่าเป็นหลังเขา และพยายามถูกกลืนให้เป็นไทยกลาง เพื่อความมั่นคงทางการเมือง ภาคใต้ความเป็นพหุวัฒนธรรม เริ่มถูกกดทับด้วยนโยบายรัฐนิยม ตอนนั้นสังคมไทยคือสังคมเชื่อฟังครับ เราถูกสอนให้ยืนเคารพธงชาติ สวมหมวก เลิกเคี้ยวหมาก ทุกอย่างต้องเป๊ะตามที่ท่านผู้นำสั่ง อำนาจกระจุกตัวอยู่ที่ศูนย์กลางเพียงจุดเดียว โดยมีทหารเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ความแตกต่างกลายเป็นเรื่องน่ากลัว ใครที่คิดต่างหรือมีสีสันผิดไปจากมาตรฐานรัฐ จะถูกมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงทันที นี่คือเมล็ดพันธุ์ของอำนาจนิยมที่ถูกปลูกลงในใจคนไทยก่อนสงครามจะเริ่มครับ เราถูกฝึกให้ฟังเสียงเดียวจนชิน
ปี 2488 สงครามโลกยุติลง และนั่นคือบิ๊กแบงของพหุอำนาจไทยครับ ระบอบจอมพลป.ล่มสลายชั่วคราว นักการเมืองสายเสรีนิยมอย่างท่านปรีดีพนมยงค์และกลุ่มเสรีไทยก้าวขึ้นมามีบทบาท ทันทีที่กรงขังถูกเปิด สังคมไทยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือครับ พรรคการเมืองผุดขึ้นเหมือนดอกไม้หลังฝน ไม่ได้มีแค่ขั้วอำนาจเดียวอีกต่อไป เสียงจากท้องถิ่นเริ่มดังขึ้น สสจากอีสาน จากใต้ เริ่มกล้าที่จะนำเสนอความต้องการของคนในพื้นที่จริง ๆ ไม่ใช่แค่ฟังคำสั่งกรุงเทพ สื่อมวลชนเบ่งบาน หนังสือพิมพ์วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้อย่างดุเดือด ช่วงนี้แหละครับ ที่ระบบพหุอำนาจเริ่มมีตัวตน สังคมไทยหลังสงคราม คือสังคมแห่งความหวัง ผู้คนเริ่มเรียนรู้ว่า การเถียงกันในสภามันดีกว่าการรอฟังคำสั่งในค่ายทหาร แต่มันเป็นความหวังที่สั้นมากครับ เพราะโครงสร้างพื้นฐานของพหุอำนาจเรา มันกลวง พรรคการเมืองยังไม่มีระบบสมาชิกที่เข้มแข็ง และที่สำคัญที่สุด ทหารที่เคยคุมอำนาจมาก่อนสงคราม พวกเขายังไม่หายไปไหน พวกเขาแค่ซุ่มรอเวลาที่จะกลับมาทวงความสงบแบบเงียบกริบคืนมา
ทำไมหลังสงครามโลก โอกาสทองนั้นถึงหลุดมือไป เหตุผลแรกคือ ความเปราะบางของตัวกลางครับ ในสังคมพหุอำนาจที่ยั่งยืน คุณต้องมีศาลที่เป็นธรรม สื่อที่เป็นอิสระ และกลไกตรวจสอบที่ไม่มีใครสั่งได้ แต่สังคมไทยหลังสงคราม เรามีแต่ตัวคน แต่ไม่มีสถาบัน พอผู้นำที่เก่งๆ ถูกกำจัดหรือต้องลี้ภัย ระบบก็พัง เหตุผลที่ 2 คือ นิสัยการรวมศูนย์ ประวัติศาสตร์สยามเน้นการรวมศูนย์อำนาจมาตลอด เพื่อรักษาเอกราช จนเราเชื่อไปเองว่า ถ้าอำนาจแตกกระจายประเทศจะล่มสลาย ความเชื่อนี้ถูกนำมาใช้เป็นอาวุธโดยฝ่ายอำนาจนิยมเสมอครับ เขาจะบอกว่า ดูสิ สภาวุ่นวายจะตาย กลับมาฟังคนเดียวดีกว่าไหม และสุดท้ายคือการเกิดขึ้นของสงครามเย็นหลังสงครามโลกไม่นาน โลกแบ่งขั้วเป็นคอมมิวนิสต์และทุนนิยม สหรัฐเข้ามาสนับสนุนทหารไทยเพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์ นั่นคือตะปูตัวสุดท้ายที่ตอกฝาโลงพหุอำนาจไทยในยุคนั้น เมื่อความมั่นคงสำคัญกว่าความหลากหลาย เสียงเดียวจึงกลับมาดังที่สุดอีกครั้ง จากสภาพสังคมที่ถูกรวมศูนย์ก่อนสงคราม สู่การเบ่งบานชั่วคราวหลังสงคราม และกลับสู่การคุมอำนาจอีกครั้ง ประวัติศาสตร์ช่วงนี้สอนเราว่าพหุอำนาจไม่ได้พังเพราะเราคุยกันเยอะไป แต่มันพังเพราะเราไม่อดทนพอที่จะฟังเสียงที่ต่างจากเรา วันนี้ในปี 2026 สังคมไทยกำลังกลับมาอยู่ในจุดที่คล้ายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกครั้งครับ เรามีเสียงจากทุกทิศทาง มีความหลากหลายจากคนรุ่นใหม่และคนท้องถิ่น คำถามคือ เราจะยอมให้เสียงเดียวที่ดังเกินไปกลับมาคุมรีโมทคอนโทรลประเทศอีกครั้ง หรือเราจะยอมทนฟังความวุ่นวายของความเห็นต่าง เพื่อสร้างรากฐานพหุอำนาจที่แท้จริง ขอบคุณสำหรับการเดินทางผ่านประวัติศาสตร์สังคมไทยในตอนนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ผมและทีมงานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ